สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ ไม่สวยค่ะแต่ไม่ว่างนะคะ
ไม่ว่างนั่นแหละก็เขาเลยไม่ได้ไปนี่ไปใส่มาใส่ก็ไม่ได้ไปนี่ท่านั่นท่านี่อยู่
โอ้
อุ่นหัวอยู่แต่เศร้าๆโห
ยจังน้อยก็ได้ไปดอกถ่าเขาก่อนพี่น้องเอ้ยว่าสิไปอัน แจกของ ให้พวกไอ้
เมิดอารมณ์สิแจกเลยล่ะสิเอามากินเองเลยแหละ
เบิดบ่ไข่ตั้ง
ตอนได้กับยาได้มันบ่ได้เน่าเฮ้ยไว้กินลายมือ หุ่นวาย
กูลบเสียกับโทรศัพท์นี่เด้
อุ่นตัว
จักมันยังกระดกกระเรือบะ เออ
เอาขยับหาแสงแหน่แข็งเลยบัด
<laughs> แสงหายค่ะพี่น้อง โอ้ย
นี่คือ
มึงเป็นหยัง
บุบวะบุบวะ
เนี่ยติ่งอะไรติล่ะ
โอ้ย
ให้ติ่งให้เป็ดเนาะ เบิง
ลมเสียเลยเจี๊ยบเลย
เด้โอเค
โอเคแต่ถ้าไปก็คือเก่านะเฮ้ย
<laughs> โอเคค่ะ
สีแดงกับสีขาวมันตีกัน โอ้ได้นะเจี๊ยบมันนะผม
มันเป็นยังบ่เธอ เออ
มันจะเห็นหน้าจออยู่นั่นนี่บอกเพิ่นก็สิอยากเบิ่งมันเนาะ
<laughs>
บ่ได้ดอกนี้
เด้ออกมาไกลๆพอได้แน่อยู่ โทรศัพท์ฉันไปเลยค่ะ
กับผู้สาวเธอแฟนเธอนั่นแหละห้องกับไปปากซองไปซื้อเครื่องซื้อของช่วยแล้วก็รวยมาก
นางสวยและก็รวยมากนางไปป่านนี้ยังบ่กลับมาอยู่พี่น้องเอ้ยพวกนางก็แต่งตัวถ่าสองคน เจซีก็มาถ่าแต่เช้าพุ่นน่ะพี่น้อง ป่านนี้ก็ยังบ่แล้วอยู่
ได้ยิงมันมาแล้วแสงนะ
มันมาแล้ว
เลยบ่ได้ไปไซมาไซพี่น้องเอ้ย
บอก
ติ่งแห้งก็บ่ได้ได้นี่นะ
ติ่งแห้งก็บ่ได้ค่ะ
จึกอย่าติงอย่าติง
โทรศัพท์
เดี๋ยวมันจะวืบวับจะวืบวับอยู่ท่าใดกับท่านั้น หายใจลึกๆ
ว่าวแห้งก็ได้บ่ว่าวแห้งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยตายแล้วป่านนี้
อย่าเบาแห้งมันสิรุดโปด
อยู่ซื่อๆนั่นนี่บ่ เอาว่าวก็ว่าวอัน โอ้ยแห้งมาแล้วปากติ่งก็เลยสิไปน้ำอันแซงน่ะก็ได้
ว้ายเธอว่าเธอติงได้ อ้าวได้อยู่ นี่คือได้อยู่ซะ
บัดเพิ่นอยากได้เพิ่นก็ได้อยู่เด้ มันเป็นน้ำแดดน้ำแน่ล่ะพี่น้อง
สิมาซื้อไข่ซื้อหยังไปบริจาคศูนย์กักโตพันยังบ่ฮอดไซอยู่พี่น้องเอ้ยอำมาลาพันว่าห้องก็สิไปปักซอง
ถ้าพ่อล่ามา พ่อล่ามา
กับเธอนั่นแล้ว
เพราะฉันก็บ่รู้ว่าเขาถามพ่อล่า
บ่ฮู้โทรศัพท์แบบนี้ไว้หยังก็โทรถามว่าสิไปจักโมงจักโมงจักโมงบ่แม่นว่าโอนอวยมึงฟ้าวลงมามึงฟ้าวลงมาลงมาเอาอีหยัง
โทรไปมันก็ด่าฉันอีก
น่ะนั่นน่ะแล้วบัดมันคือบ่ได้อ่านฉันด่าฉัน
เอาเธอก็ด่าบ่เป็นเนาะ
สั่ง เลยบ่ได้ไปไสมาไสเด้นี่มันไปอีกเด้นี่
แล้วซัมนี่กา สิดา
นี่ห่าน
แล้วนั่นแล้วมึงด่าแหงนะ
อย่าตีงวกไปดูตีแน่ ดีมาก
มาแม่สิมาแหละมาเด้อโทรศัพท์เด้อ
โอ้ ซ้ำแซงพี่ปอบพี่น้องเอ้ยบูบาบูบา
โคตรโพมึงโม่งแต่ง
น่ะไปอีกเลย น่ะ
แต่เพื่อสิเปลี่ยนทางใดเนาะโอ้ยสิเปลี่ยนทางใดดีเนาะ
<laughs> มาพีดอยู่กับโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นน้ำบ่อขี้เมฆมันไหลบังตะเวนแล้วมันก็วืบเขา
โอ้ บ่แม่แต่มันเป็นนั่นนี่แน่น่ะนั่นๆเวลาเขาเข้าไปใกล้ๆน่ะเห็นบ่
ฉันก็มุดเข้าไปอยู่หน้าจอซะ
สิหมดเข้าไปอยู่เดียวนี่นะ ง่าย
แต่งตัวสวยแต่มาคอยเกิดนี่นะ
ฉันอุตส่าห์แต่งหน้าสวยๆจะไปให้อัน FC ฉันเบิ่งจะไม่วืบวับวืบวับตีมึงได้
เขาเลยเพิ่นเลยบ่แนมบ่เห็นความงามซะบ่
ง่าย เออจะไม่เห็นความงามจะบ่ติ่งแห้งก็บ่ได้เบิ่งแน่นนั่นน่ะติ่งก็ไปเลยเด้ โอ้ย
อิหยัง
เขาคืนมาข้อบ่
ใช้มาขอ
พูนตุดพู
มันคือเสียงดังแท้ซะ
เอาเขาวานกับคำลา วันนี้มา ในชุดแดงค่ะพี่น้อง นะเด้ผัวนางโทรมาอีกเลยเด้นะ
ว่าบ่ม่วน แล้ว
โทรดูโทรได้โทรอย่างกระโดดโทรอย่างกระเดีย โทรวันละ24 ชั่วโมงเลยบ่ ก็สิขึ้นฮอดกันคักขึ้นฮอดกันแน่แท้หน้าพี่ๆนั่นเนี่ยก็ขึ้นฮอดอยู่บ่ งามก็บ่ได้งามยังอยู่โทรตามอุ้ย ก็ไม่จันบ่ได้โทรหาให้มันเมื่อยเปลืองอินเทอร์เน็ต
เราคืออยู่อีสานนะอีเฒ่า
จะไม่ได้อิจฉาดอก
อืม
บ่
<laughs>
จากนั้นหนึ่งมันก็สิให้ขี้มูกโป๊กขี้มูกโป่งอีก
ว่าฉันบ่ได้เป็นคนขี้หาย
ว้ายแดงเบิดทอดทางในผู้เด้อค่ะ
ด่าพระดำเปื้อ
หูจังไดว่าดากฉันดำ
โอ้ยคนในโลกนี่บ่มีผู้ด่าขาวดอกก็มาเว้า
อย่ามาว่าวเด้อ ฉันขาวเด้อจ้ะ
ขาวไปเบิด
ก็คือหู
กินข้าวเที่ยงยัง
ยังวันนี้จะกินแกงหน่อค่ะ
จะไม่ได้ถามเธอ
ก็ฉันอยากบอกเธอก็บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้นะ
เสียอีกแล้ว
ไม่ได้เสียกด้วยล่ะ
แผ่แว่อยู่ยังว่าบ่เสีย
ก็ฉันแค่อยากเล่าให้เธอฟังซื่อๆกะ
มาเบิ่งโทรทัศน์
บ่ได้โอ๊ย อีห่ามึงเอ้ย เล่นเบิ่งนึกเบิ่งกว่าแล้วมึงอย่าติ่งแฮงโทรศัพท์กูนะนะ โอ้ยเมื่อกี้
ฉันสิอยากอีหยังเฮ้ยมันนี่นะ
กำลังงามๆนั่นน่ะเด้น่ะนี่น่ะน่ะน่ะ
แน่แล้วก็จึ้งเลยแล้วแบบนี้
เออ จึ้งเด้อจึ้งเด้อลูกเด้อ
ฉันนี่ต้องได้จึ้งแข็งกระเดอยู่นี่
อย่าฟ้าวปิ่นนะไม่ได้ลูกให้แม่ได้เงินสะก่อนแม่สิไปทอยมาใหม่ดอก
โอ้โห ก็ได้ 68โอ้ยอุกอังทางใจเลย
นี่หยัง ว้ายมันจังเย็น คนอื่นเขามองเบิ่งหน้าตัวเองเพิ่นมามองเบิ่งตีนสินเขาโอ้ยเห็นบ่นั่นนั่นฉันติ่งบ่ได้นี่เห็นบ่
อ๋อมันไปอีกแล้วนะ
กล้องฉันมันไต่ไปแล้วนี่นะ
จะมาถ่ายอิหยังเนาะมานั่งเล่นอยู่นี่ก็ถ่ายได้เดี๋ยวนี้นะ
อ้าวบรรยากาศเย็นๆให้พี่น้องเพิ่นน้ำว่า
ก็ไปถ่ายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานล่ะวะ
มันเย็น แต่งตัวงามไปนี่นะจะให้ฉันไปเฮ็ดเวียกนะ ว้าวอันนั้นก็
เอ๊ะจะเป็นหยังอามาลาเด้มันจะใส่สุดสีแดงกูไปดำนา
บริเบิล อันนั้นก็อำมาลาอันนี้ก็เจ๊เจี๊ยบ เธอก็จะไปเอาฉันไปเปรียบเทียบกับนางได้จังใด
เธอก็ อ้าวก็บ่ได้ถึงขั้นว่าเปรียบซะบ่ได้กลับมาเปรียบเทียบเธอก็ใส่แบบนี้แล้วก็ไปหาตัดกกเข่าถิ่ม
นางสวยแล้วก็รวยมาก ก็นางสวยนางรวยมากนางก็แต่งได้เลยเนาะฉันเลยหยังล่ะ เบิ่งในนี่โทรศัพท์กันยังบึบบับบึบบับดู
อ้าวเธอก็ยังแต่งได้ เธอก็ยังแต่งได้เลย
โอ้ยจะเอามึงซะบ่
<laughs>
จะเอามึงซะบ่
เอาเครื่องไหม้นะบ่เอาเครื่องไหม้นะบ่
หืม มึงอยากตกคณะบอกกูถามมึงดู บาทมึงสิได้พิษกันก็โทรศัพท์ได้เฮ้ยน้องเอ้ย นั่นฉันบอกว่าอย่าติ่งแห้ง
โอ้ ยกูยุ่มด่าก็ยุ่ยปอบทำใส่มั้ง
ง่วย
นี่ใส่เข้าไปเอามาคอนใส่บ่
พูดได้นะ ปากลาเอ้ยเอามาให้ป้ากินนะเด้อน้ำ ห้ามน้อย
มันได้ยินบ่ นี่ตอนนี้ใกล้ๆนี่
ได้ยินนะ เอาเลยเปิดเพลงอันนั้นดู
ฉันบ่เห็นหู
นั่น บอกว่าอย่าติ่งแห้ง บอกให้เปิดเพลง
มันสิรุดบ่รุดปูดบ่
ติ่งแห้งแล้วมันหลุดสัญญาณ บ่เป็นสัญญาณบ่เป็นน้ำสัญญาณนะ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 อย่าติ่งเห็นบ่น่ะ
เข้าไป
โอ้ย
โอ้ย
ฉันอุกอ่างนำเด้ ลูกมาเดี๋ยวนี้
มันแต่งข่าวยัง ข่าวเที่ยงนะ
นางกำลังข่าวชงค่ะ ตาฉันคืออัน กอกวอกอยู่แต่เมื่อนี้ฉันแต่งหน้าจังเลยวะ ฉันก็เพิ่งจะเห็นนะจ๊ะ กล้องนะกะ โอ้ย ไม่ได้โฟกัสมองหน้าฉันเลยอันงามๆฉันนี่
ปวดตัวได้ยิน
เอามึงดูสิเอาลงโตนไปโลดนี่
ฉันก็สิมานอนเย็นๆก็มา
โต๊ดไหม
เนี่ย
มันบ่เย็นบ่จะละ
เย็นอยู่หากมาหาจะตั้งกล้องมืดๆใส่อยู่เดี๋ยวนี้นะ
แน่ ฉันบ่ให้เธอเป็นอิสระหรอกเธอสิมานอนกลนกุ๊กกุ๊กอยู่นี่บ่ได้เด้อ
สั่งบักมีเอาโลด
ปึกว่าน่ะ โอ้ย อุกอ่างทางเทเด้ เศร้าใจเหลือเกิน เศร้ากับโทรศัพท์
บ่หอเป็นอย่างนี้
มึงเห็นบอกกูใส่สูทแดงกูไม่ได้ใส่สูทดำ
เลยมารอ
ไว้ แน่ฉันหายเพิ่นเศร้าเลย น่ะกูจะไข่ให้อลีเนาะ
ไปสิ
สิไปน้ำฉันบอก
ค่ำเพราะว่าอีกเลยตอนนี้ก็12 โมง
บาย
สิได้ขึ้นเกียงแกงหน่อไม้สก่อนแม่น้องบอยกำลังแกงหน่อไม้อยู่
บายแม่น้องบอยกำลังแกงหน่อไม้อยู่จ้ะพี่น้อง กินแกงหน่อไม้แล้วเลยจังสิไปเด้อค่ะ พักแว่นกระเบิดแหละเฮ้ยมันแก่ละ กันไม่สั้นเอาประกันแว่นมากินกับแกงหน่อไม้แซ่บขนาด
12 โมงตอนนี้นะ สิบ่ายแล้วได้บ่ายโมง
บ่ายโมงยังเลยเดี๋ยวนี้นะ
จักหน่อยกันแล้ว หน่อไม้โจดหน่อไม้โจดคนไปหามาเศร้านะตะกี้ว่า น้ำชีวิตฉันก็ขึ้นหลาย
โคนหูดังนะกระดอกกระเรือ
น้ำชีวิตฉันก็ขึ้นหลายแต่
เธอคือไปอันนั้นอีกจ้ะ
บริการคือกับซอม
อีห่ามมึงเอ้ยมึงก็เอาตีนออกแน่ในต้นหน้ากูนี่
ยันโควิด อ่ะโลโลโลเดี๋ยวไม่เคยกัดคิดว่าเป็นไม้
ไม่ยังกระน้อยกระดอกกระเรือ และกราบงามงาม แฟน โอ้ ผู้ฟังทุกทุกท่าน
เอาต่อหน่อยไหม
ฉันลืมเนื้อ
ลืมซี
ฉันลืมสิ
คือบ่ซื้อมาไว้จาก2 โล
เด็กเบอร์เอามาดูกระเป๋าฉันนะมันมีนั่นได้นะฉันติ่งบ่ได้ฉันก็ยังว่าฉันติ่งบ่ได้
อ่ะ
โอ้ยเนื้อบ้านเธอตีอันนี้นะ
จะไม่ใส่เลยเนี่ยมันจับบ่ได้
ตีนนี่นะกับหน้าฉันนี่โอ้ย ติ่งแห้งก็บ่ได้นี่
ง่ายน้ำนางเถ่าเนี่ยได้วุ่นวายสหายะสาร
เอา สมมติฉันไปใส่บัตรนี่
บังบัง
ลูกดีๆดู
เจ็บล้างได้
ตุกเอ้ย เออนั่นนั่นนั่นเธอนั่งอยู่เมื่อกี้นี่
แน่เราจะบ่ให้ติ่ง
แวบมาทักพี่เออนั่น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 มันอยากให้เธอมาใกล้ฉัน
ปะโท ฉันบ่อยากใกล้เลย
เธอก็คิดว่าฉันจะใกล้เธอบ่ หากเรื่องโทรศัพท์ฉันน่ะมันติ่งแห้งบ่ได้นี่คันฉันก็หนีแต่เธอแหละ
ซ้ำนี้
เด้เบิดแจ้งมันเลยซ้ำนี่นะ เดี๋ยวติ่งแห้งติ่งแห้งแล้วมันไปทางอื่นโลด
ถ่ายมาถ่ายให้ผู้ใดเบิ่ง
โพดโพมงแต่ ถ้าให้พี่น้องเบิ่งเข่าฉันนี่แหละ ฉันมาอวดเข่า ฉันงามบ่พี่น้องเข่าฉันงามงามเนาะงามคือคนดำเนาะ
ฉันจะให้เบิ่งแล้วก็เอากล้องน่ะไปซ้ายแค่ให้หน้าปกลัวมันจะมาให้เบิ่งด้วยซ้ำ
แน่เบิ่งฉันนี่ก็เห็นบ่เนาะเคี้ยวกระจืออยู่
เขียวก็เขียวกระจือเขียวทุ่มแล้ววะ
<laughs> เคี้ยวดูได้ว่าเคี้ยวกระจือเคี้ยวอุ้มทุ่มบ่
ผ่านหรือได้ผ่านไปเลย
ผ่านไปเลยจ้า
ผ่านตั้งนานผ่าน
โอ้ยแจ้งให้แน่ เขาจะได้เห็นหน้างามงามของฉัน
มั่นใจซะเหลือเกิน
งามเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดว่าบ่งามเขาก็ว่างามเอา
ฉันคอติ่งอีกเด้อฉันเมื่อย
เห็นบ่นะเมื่อนั้นฉันบอกว่าบ่ให้ตีง
ค่ะ
อยู่ซื่อ
ฉันน่ะเริ่มอารมณ์เสียนำอันนี้เลย 8 ชั่วโมงแล้วยังบ่ทันได้อัปโหลดอัปหยังอยู่
นั่งถ่าอันอัมมาลาบ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องก็เลยนั่งมานั่งอันถ่าอยู่ในตูบน้อยแล้วก็สิกินข้าวอันพอดีแม่น้องบอยแกงหน่อไม้ก็เลยสากินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
นั่งถ่าอยู่ถ่ากินบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
ถ่านั่นแหละเขาเนาะเฮ้ยเอาแกงหน่อไม้ก็จะไปเฮ็ดซอยบ่เขาเฮ็ดซองแม่ลูกเขาก็พอแล้วน้องฟ้าก็เป็นคนแก่อยู่เบิ่บ่เห็นบ่มาฮอดแล้วก็นั่งนั่งใส่โลดนั่งมัก
ปัดช่องป่านี่มีแต่หาเลาะนั่ง
สองป้ามีแต่หาเลาะค่ะอ๋อกะหลานฉันบ่ได้แม่นสิยากเลยเธอ
ร้านฉันก็บ่ได้ยากฉันน่ะบ่ได้ถ่ายร้านฉันอายกล้อง
อ้าวคืออะไรอันของอยู่ของกินหรือยังหายังมันพวกมันบ่ได้ยาก
แต่สิลงไปหาถ่ายอยู่ทางใต้พู้นแหล้วมันจังสิเป็นตาถ่ายเนาะ
เนาะได้ได้ล่ะ
ใต้ตามดินเพียงพุ่นแหละค่อยล่ำค่อยหลอน
เฮ็ดคือสิลายเนาะแถวนั้นน่ะเนาะ
บ่มี
บ่มีจะได้มีแต่คนเขามาเก็บเฮ็ดจนเขาลงท่า
สิลงไปหาถ่ายพญานาคแถวน่ะเพิ่นว่าพญานาคลายพี่น้องเอ๋ย
แม่นบ่
ภาคใต้ของลาวนะ
พญานาคลายบ่
แถววัดนะโคตรลายเลยปักเซแห่งกะลาย
กระเทยกลายบ่
เข้าไปในร้านอาหารบ่ได้มีอีหยังมีแต่แมงอันเดียวนะสุดๆอยู่
งามเด้อกระเทยปักเซเด้อติงหลิงงามเด้อจ้า
เบิ่งเข้ากระเทยสวรรค์ดอก
แต่กระเทยสวรรค์เกตดีกว่าเนาะ
ค่ะหน้าผีกลัวค่ะ เกตอะไรก็บ่เรียบค่ะ
<laughs>
เอารถเกตมาเกตกันจนเมื่อยแล้วค่ะเกตนะกะ
แต่ว่าอันน่าจะเรียบเลยเด้อเดียวนี่นะ
เรียบมองได้
ตัวเนี่ยมาลากกัดดูน่ะเรียบเลย มันได้เบิ่งคลิปอีกมันก็ด่าฉันอีกแนมเบิ่ง
อย่าบอกนะขีดเดียวนี่ฉันโหลดจนเบิดนะ
จะบอกผัวเฮาเด้อว่าเจอเฮาอยู่นี่
เอากระเป๋ามาเร็วๆเร็วๆก่อนมันสิเบิดนี่
ให้ ดีๆกินเต็มที่เลยอีหมอเฮาสิใจเองตะบอต้องเก่งใจก็เงินเฮา
ปากด่างไรเน็ตสิเบิด
มื้อนี้เฮาขอโสดแน่
เบื่อได้อันโทรศัพท์นี่ก็ได้เติมรถท่านนี่แก
โอ้ย
เริ่มไหม้เนี่ยให้กูอารมณ์เสียกูสิแกล้งฟาดเขาให้หน้านี่
เสร็จแล้วก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เลยค่ะพี่น้อง
พอไปแต่เฮิงนะพี่น้องว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจซีและก็เจ้เจี๊ยบเทยเฒ่าเลยนะคะ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ปิ่งแห้งกับไรพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์
ไปท่อนที่ไปท่อน
ฉันหุ่นกับมึงเด้ตีเอาซะบ่
ไปล่ะ